เก้าเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสิบไหม อ่า เก่งมากค่ะ มาดูประโยคนี้นะ เป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย ข้อนี้ถูกหรือผิด ผิด จริงแล้วตรงนี้ต้องเป็นเครื่องหมายอะไรลูก ตรงนี้ต้องเป็นเครื่องหมายอะไร ต้องเป็นเครื่องหมายบวก เก่งมากเลย ใครมีข้อสงสัยไหม โอเค งั้นครูยินไปข้อสุดท้ายแล้วนะ ข้อที่ห้า เด็กๆดูนะคะ ข้อที่ห้า เขาบอกว่า เจ็ด รวมกับหนึ่ง เป็นแปด เด็กๆว่าถูกไหม ถูกไหมคะลูก มาดูประโยคนะ เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด ใครว่าถูกยกมือขึ้น แปด เก่งมาก แปดใช่ไหมอ่ะ งั้นแสดงว่าข้อนี้ ถูกต้อง
สี่รวมกับสองเป็นเท่าไหร่คะ
สี่รวมกับสองเป็น เป็น สี่ สี่มันจะใช้มาสองแล้วเราจะต่อสี่สี่แล้วก็ไป ห้าหก
แบบฝึกหัด หนึ่ง สามรวมกับสี่เป็นเจ็ด
ประโยค
ประโยคสัญลักษณ์ สาม บวกสี่ เท่ากับเจ็ด อ่านว่า สาม บวก สี่ เท่ากับเจ็ด